นี่วันนี้ภาพไม่ค่อยดีเลยบางคนดู ส่งไม่มาเลย
ได้ยินในแข่งอะแต่ไม่ได้ยินในซ้อมอะไม่ได้ยินนะปกติ
ในแรงไม่เอาเฮียเลย แต่มันเราต้องเปลี่ยนบริบทไปเราต้องไม่เดินใส่ไป เล่นตามเกมเล่นเหมือนแข่งไอ้เฮีย เล่นได้แน่นอนนะงั้น
โอ้ไม่ได้กินไม่ได้เดินสายเหรอ ผมจะฆ่ามัน
แล้วแข่งกับเลเซอร์ด้วย
กูให้พูดใหม่ กูให้พูดใหม่
อะไรจังหวะมันทำไหมจังหวะมันทำ
จังหวะมันทำหรือจังหวะมึงทำเอาตัวเองเข้าไปทำกับมัน
ไม่จังหวะมันแบบว่ามันต้องทำไหม
มันไม่ต้องทำมึงแค่มาลงเซฟ
พี่กิน stream ซูปครับ ไม่คือพี่ก็จะคำว่าจังหวะพี่บีสั่งเอาไหมล่ะ
ไม่เกี่ยวพี่สั่ง
แล้วผมต้องเตลอ่ะไอ้เหี้ยมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละพี่
พี่บีสั่งเอาเดี๋ยวกูตบไอ้เหี้ยพี่บีไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่บีสั่งเตลปุ๊บอ่ะผมก็ต้องทำไง
ไอ้ใช่เมื่อกี้ไอบีไม่อยู่
แล้วถ้าผมไปคนเดียวแล้วผมแบบว่าไม่มีเพื่อนไปด้วยผมก็ต้องเล่นคนเดียวไง
ไม่แล้วใครจะไปกับมึงเราเริ่มใหม่ได้
แล้วไม่มีใครไปกับผมมาดิในแข่งอ่ะผมต้องไปคนเดียว
ในแข่งไม่เกี่ยว อันนี้ตอนกดแรงอีดอก
มันต้องเพิ่มความมั่นใจในแรงก่อนเดี๋ยว ไปเถอะพี่
โอ้
ไปนอนไอ้เหี้ยปวดหัวแล้ววันนี้ ไปพี่ไป พร้อมยัง
เฮีย
ไป
มันเที่ยวว่ะไอสัตว์
มา มา
กูเล่น FB 103เลย
ผมเซ็งว่ะแรงผมลดหมดแล้ว
กูเล่น FB 103ปรับอารมณ์ละ
ไม่อยากเล่นละ แรงสดแล้วแม่งเบื่อว่ะ
เฮ้ยตรงมากูเลย โหเจ็บน้อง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 มันโดนยิงเอกระแพงนี้
เจ็บน็อกเจ็บ
สองตัว
ตีเก้านี่น็อกอยู่
โอ้ย
กำแพงนี้ตัวนึง ตัวนี้น็อก
พร้อมแล้วนะ เหมือนเหี้ย
เฮ้ยในบ้านใหญ่
อยู่ไหนนั่น
เอาไป
ตายปะ
น็อก
เฮ้ยบ้านใหญ่ยังอยู่นะเฮ้ยขวามา
โอเค
ตรงร่องมาตัว
เฮ้ยกำแพงนอกกำแพงนอกโฮก่อนได้โฮก่อนได้ไอ้ตี้ใหม่นะไอ้ตี้ใหม่แล้ว
ดาว
ร่องขวามาตัวนึงที่ผมมาร์กอะ
โอเคโอเคโอเค โฮได้นะมันอยู่ในจำนอก
ดาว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 
ตัวน้อง กำแพงนอกนี้เว้ย ตรงหมากเลย มีหมวกเหลือประมาณนั้นอ๋อเจอละ เฮียนั่นยังไม่มีหมวกเลยอ่ะมีหมวกดอกไม่เก็บเลยนะเฮ้ยซ้ายนั้น
เรื่องไฟมัน
ตายตายตายเหลือที่ด้านนอกนั้นมันเดินชาร์จไอ้เฮียนี่ไว้แสดงว่าอยู่กำแพงนี้ไว้นั้นหน้ามึงอ่ะ
ไม่ไอ้นี่มันลาไปละ น่าเหลือตัว
ไม่ตัวที่กูฆ่าคือตัวสุดท้ายของตี้มันแต่ว่ามันไม่มันมีตัวอยู่ในต่ำนี้ติ๊กหนึ่งกูอะ
เหรอ
เออ แคนอาร์อีเฮียกูจำได้ ชื่อม่วง หายดีเลยกูออกซ้ายมาเลย
วนไปลึกแล้วอ่ะผมไม่เห็น
เออตอบยากแต่มีร้อยเลยพี่มั่นใจมากเลย จำชื่อได้
ผมเดินกลางให้
กูเดินออกซ้ายมาโลก ซ้ายต่ำไม่เจอเขาถอยแน่เลยวะ
โดดไม่เห็นนะเออน่าจะถอยยาว
เฮ้ยนี่ โอ้ยเย็ดเควิ่งหนีไปมากู หนึ่งนัดสองนัด สามแล้วสี่แล้ว E I R E ใช่ปะล่ะ ชื่อเป๊ะไอสัตว์ หมดแล้ว
โอ้ยตัวไกลเลยนะ
ยาวจัง
เออเฮียแล้วกูเห็นพอดีเลยไอสัตว์ จบ
เฮ้ยแต่มันมีคนลงแถวข้างนอกด้วยนะผมเห็นตัวเนี้ยสามตัว สามหรือสี่ตัวนั่นแหละ
ตรงไหน โอเคโอเคโอเคถ้าโซนนั้น
อยากคนรอ
ไม่น่ามีปัญหา
เอ้ยเน่าเอาไม่ใช่คนใหม่
เอ้ยไอ้เฮียกูก็โลกตาม
จับตั้งเหลือง
เยี่ยมเยี่ยมมันหัวคนเลยสัส
ไม่แต่แบบนี้พี่ว่ามันมองคนยากเว้ยบางทีอะ
ยากดิพี่อาเกตมองไม่เห็นคนเลยผมอะ
แบบ เออ ไอ้เฮียบางมุมมันแบบว่ามันเหมือนคนเลยอะ
มันกลืนหมดอะ
เออมันเหมือนอะแต่มันไม่ใช่อะไอ้เฮีย ว่ารอบนี้ก็เปลี่ยนโมเมนตัมหน่อยวะทิ้งละ ทิ้งเบอร์ริวก่อนขออนุญาต ทิ้งเบอร์ริวชั่วขณะ เปลี่ยนโมเมนตัมก่อน เล่นโฟเดี๋ยว
หัวเล่นปืนที่หนักกว่าเบอร์เดียว พี่กี
หืม
พี่เล่นเบอร์นั้นจริงเหรอปืนกากอะ
อ๋อพี่ไม่เล่นอัพพี่เล่น M4 M4 พี่ยิงคมกว่าเยอะเลย
M4 ไง โอ้โห มันไม่ได้นะเว้ยพี่
อ๋อเหี้ย ในแข่งไอ้เหี้ยมัน ช็อต M4 กูผลงานมันตอบหลายครั้งแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้อะ
กูเล่นอาร์คแล้วมันยิงหลุดไปเออ
แต่มันหลุดจริงพี่ตอนอะแบบว่าหมายถึงแบบ
เออ
ความปรับมาใหม่อะมันหลุดอยู่ แต่ชุดแรกมันจิก
ส่งเทียนให้หน่อยเล่นด้วยเอ้ยได้ไอแซมจัดไปเดี๋ยวพี่ส่งให้ นะตีละครบสี่ละ จัดไปแซมน้องรอแป๊บเดี๋ยวจบเกมนี้ก่อนน้อง ของพร้อมปะพี่พร้อม
ยาหนึ่งเต็มเล่นได้
ยาหนึ่งเหมือนกันวะเฮียเออปากบอกพร้อมไหมยาหนึ่งไอ้เฮีย แปลกๆว่ะ หรือว่าต้อง103วะ ไอ้นั่น
อะไร
95หรือ103วะ
95พอพี่95สุดแล้ว มุมมองมันดีสุดแล้ว
แต่103กูจิกนะเมื่อกี้
เออมันมุมมองไกลเกินดิแบบว่าหมายถึงแบบ วางช็อตมันก็ ไกลๆมันก็น่าจิกกว่าปะ ไม่รู้ไอ้เหี้ยตอนนี้
<laughs> ไม่รู้อะไรอ่ะ
อยากแข่งละควย รู้อย่างไรคือรู้ในแข่งพี่
<laughs> รู้ได้แข่งเหรอ่ะ
เนี่ยไม่รู้อะไรแล้วตอนนี้
ไปขึ้นรถดีกว่าพร้อมละ พร้อมจริงละ
เออผมจะฝืนเล่นปืนนี้เดียวอ่ะพี่
เป็นอะไรอ่ะ
MK อ่ะ
เล่นได้พี่ว่ามันยิงได้อยู่แล้ว MK อ่ะ
เนาะ โอเคอัพหาก่อน อัพครับอัพอยู่ไหนครับ
หึเมียกูทักมาเออเมียกูถึงแล้ว
เอาพี่ยังไม่ได้กลับมาแล้วเหรอ พี่ทันเหรอที่กลับมา อ้าวไอ้เหี้ยมองพี่ทันเป็นพี่เอมได้เหรอล่าสุดกู
เฮ้ย รถมา
เจ็บมากเออ อีเหี้ยอยู่ดีดับเครื่องมาไอสัตว์
เราแล้วดวงซวยเรามาวิ่งมาตรงนี้พอดี
แล้วกูพิมพ์แชท
ไอ้มาอีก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 ไฟฟ้ามา
โอเค
ฝั่งเดิมฝั่งเดิมฝั่งเดิม
วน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  วนออกซ้าย เฮ้ยขับมา เออสวย
ตาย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 
พอดีเลย perfect เลย
โอ้ตกใจบักกี้อะไรดับมาเมื่อ
อี
กี้เลย
เหี้ย
ไอ้นั่นน่ะตีนั้นยิงกันอยู่บ้านที่ผมบอก
โอ้โหพี่ยิงมันซากสองตัวเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เอ้าพี่กินดาวเหรอ
เออ มันหันมาสวนพี่พอดีมันลงมาพร้อมกันสามตัวเลยไปแก ไปไปไปกลับโมเมนตัมเดิม FOV 95ถือว่าปรับโมเมนตัมได้ดีละ
เหลือแบบ ไอ้เหี้ยนี่
come back come back come back นี่ครับพี่วันนี้แต้มหัวขอบคุณครับ
โอ้ยสัตว์ไม่มีของเลย
ใช่เหรอ
ไปละ ไปพี่เกณฑ์
แป๊บหนึ่ง
ไปได้ไหมหรือว่าจะเอารถไป
มีรถป่ะมีรถเหลือเหรอ
นี่
มีรถอยู่
เออเดี๋ยวเอารถไปเดี๋ยวเอารถไป
ไม่เอารถ
เล่นเบอร์เร็วต่อละ พอละโม
ตอนนี้มันไม่ได้ยินเสียงปืนเลยไม่ได้ยินเสียงรถเลย
เมนตัมกลับมาละถึงเวลาเล่นเบอร์เร็วต่อ feel ดี feel ดีเมื่อกี้ feel ดี
ไอ้ smoke งานมา smoke ไม้
ตรงไหนซ้ายมือ
smoke ซ้ายใส่นะมาพี่เลย
โอเคโอเคโอเค
น่าวิ่งอยู่วิ่งเข้า smoke อยู่ เจ็บเจ็บเจ็บโดน
สวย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 
โอ้ยเฮียอีกตัวนึงวะ
มีปะ
ไม่ชัวร์ว่ะไม่เห็นมันวิ่งเข้ามาสโมกอะ
ผมเป็นสองตัวแล้วพี่มันเออขวาขวาขวา
เดี๋ยวขับรถฉีกให้เดี๋ยว
เฮียปืนลืมแม่งปืนผมวะ
ขับรถฉีกขวา
อยู่ขวาสโมกพี่กินสโมกส้ม
หน้าพี่อีกตัวหนึ่ง
พี่เจ๊ขวาแล้วขวาไกลแล้ว
รอตัวหนึ่งเลยตัวหนึ่งเลยตัวหนึ่ง หน้าโอมเลยเอ้ยนั้น
โอ้ยไม่นั่นโห
โหแม่งพีคยิ่งนาน
เลยขาดไปเดียวเลยหลังหิน
มาไปผมพี่ไปผมพี่พี่
ขาดไปเดียวเลยขาดไปเดียวเลย สวย
ตายตายตาย
เราระเบิดพี่นัน
โอ้ยมันเห็นนันวะ
เออ
อุตส่าห์เร็ว อุตส่าห์ stealth mode
เฮียเอลวี95กลับมาแล้ว
stealth mode อะ stealth mode อะ
stealth mode stealth ยังไงอะเขาเจอมึงอะ
ใช่ไหมหันไปจริง
ไอ้เหี้ยเลยกูตกใจเลยไอ้เหี้ยกูเคมามีคนนอนอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์ เหี้ยใครก็ไม่รู้ อยู่เป็นเพื่อนกันเลยไอ้สัตว์
ก็มีมา
ไอ้กายโอ้โหมึงมาช้าไปนิดเดียวไอ้กาย ไอ้น้องแซมมันมาเด้ ช้าไปนิดเดียวเลยอะ ประมาณ2 นาที3 นาทีอะ แหมตอนแรกมึงรู้ไหมพวกกูนั่งเล่นกัน2 คนเนี่ยเกือบ2 ชั่วโมงไอ้นัน
ใช่เหรอ2 ชั่วโมงเลยเหรอพี่
ถึงว่านัน
ชั่วโมงเดียว
อ่ะเหรอชั่วโมงเดียว
ไม่ถึงสอง
เฮ้ย airdrop ตกซ้ายอ่ะ
อ๋อตอนละ
แต่มันรู้สึกนานเพราะว่าเหี้ยตายโหงตายคุยแล้วก็ไม่รู้
เออ
ไอ้สัตว์
เออ ไอ้เหี้ย
แปลกจริงนะเว้ยพี่กินเวลาแบบในแข่งแม่งดีแบบไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยนี่ไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่
airdrop ตก
ไม่นะแข่งมันเล่นตามระบบไงพวกนี้มันมีช็อตติ่มช็อตอะไรพวกนี้ไงเรื่องปกติละ
แล้วยิ่งช่วงจะ re-rank ด้วย
เออมันจะไอ้นี่จะ re-rank แล้วคนมันก็ยิ่งแบบว่าเล่นตายยากขึ้นอ่ะ
มันยิ่งด่ามั่วซั่วหมดแล้วผมว่าไอ้เหี้ย
แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นด้วยเฮียเรื่องชื่อด้วยไอ้ MK เล่นไปเลยมึง เรื่องชื่อด้วยเวลาเขาเจอเชิงเจอชื่ออะไรเงี้ยเรื่องปกติแหละ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
ไม่มีวะไม่มีใครมา ปะไปกันต่อเดี๋ยว
ตีคนยังเหลือ26ปกติ map นี้แม่งรถไวมาก
เออมันเก็บแรงไอ้นั่นมีรถใช่
เบไปเลย
มีรถไฟฟ้าคันหนึ่งขวาถนน
เออ ไม่พี่ถ้าว่างก็หาอะไรทำไอ้บอมแม่งพิมพ์ผมแบบนี้อ่ะซัดเด็กจีนหน่อยวะ เด็กจีนลืมวันคัดด้วยไอ้เฮียวันเนี้ย ไอ้สัตว์ ลืมว่าวันนี้มีคัดแต่เด็กจีนมึงไงเฮีย มาตอนไหนอ่ะ
นานแล้ว
อ้าวเหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ตาบวมไหม
ตาบวมก็บอกแล้วอย่าปากดี
เดี๋ยว
อ๋อโอเคอะไรอ่ะ
สบู่
อ๋อ
เฮ้ยบ้านบนมีคนบ้านบน
รู้ อ๋อเออบ้านไหนบ้านไหน
ในโกดังข้างบนเนี่ยมันเล็งเรามันเล็งเราเฮ้ยมีต้นไม้ด้วย
โอเค โอเคเดี๋ยวไปออกซ้ายไปออกซ้ายไปออกซ้ายเออ เอาโอม
พี่จอดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นโอม ไอโอมเป็นไรอะ
ไปกดโดดรถอะดิรถเมื่อกี้เนี่ยเออไปกดโดดรถ
ไปกดโดดรถเหรอ
ว้าวเยี่ยมไป
พี่รอให้ อยู่มาพี่กำลังวิ่งมาตัวนึง
มา
เข้าบนมีปะ
เจ็บม
ข้างบนมีตัวหนึ่งล่าสุด
ีตรงประมาณติ๊กเนี่ยตัวนึง
ไปกินเยอะก่อน
เดินบ้านหน้าบ้านมึงเลย
วิ่งมาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเจอนะ
เดี๋ยวกูขับไปเคไหม
มาเอาผมปะมันเห็นผมปะ
ไปตรงนั้นเมียไปแน่นอนไปแน่นอนประมาณ2ตัว
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวกูเคไหมให้กูว่ากูได้
โหทามมิ่ง
มา
เฮ้ย เดินหน้าพี่ ตัดให้พี่ไม่มี
อย่าแบบ
ก็ขวาสุดมั้งพี่กี
แป๊บนึงพี่กิน
เฮ้ย
ขวาสุดอ่ะ
ค่อย
หน้าพี่ตรงมาเลย เอาละ
โอ้ยเกมไม่กดโดด
ไอโอมกูก็งงว่าไอโอมมันทำพี่อะไรวะว่าไงจ๊ะจุ๊บ เก่งมาก
หลับตาเลยอะสตรีม
ปวดตา อ๋อพี่จะฝากสั่งเช็คไอ้นี่ไอ้เนเธอร์ไลฟ์1แล้วก็บอดี้คีย์2บอดี้คีย์คือซองอ่ะ
พรุ่งนี้ได้ไหม
ได้พรุ่งนี้ได้
พูดแล้วโอนไม่ได้
ไม่ได้รีบอะไรแต่ว่ากะว่าจะเอาไปกินในแคมป์ไง
อืม
FOV 95กับ103มันเป็นมุมมองอะน้องมันแล้วแต่เราชอบอ่ะ ไม่มีดีสุดหรอกอยู่ที่เราชอบ เอ้ยไอโอมใช้ FOV เท่าไหร่อ่ะ
95
เออก็อย่าใช้ FOV 95แล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวตกรถแบบเมื่อกี้
ไม่ใช่
อ๋อโทษที
เมื่อกี้ผมว่าผมเล็งสะกดแล้วผมกดลงมาคิดว่าพี่จอร์ดผมก็เลยกด F โดดเอาที่ไหนได้รถไปขับอยู่บนรถ
อ๋อไม่ตอนนั้นพี่หันไปคุยกับเมียพี่หันไปคุยกับเมียพี่อยู่แล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยกำลังคุยอยู่เพลินเอาเหี้ยมีคนด้วยเหรอวะไอ้สัตว์
ๆซื้อไปดีกว่า
มีคนไหมนั่น
เอ๊ะอ๋อเสียงรถ
มา
โอ้แต่กูบอกเลยโมเมนตัมเปลี่ยนละไอ้เหี้ย พอใช้103เมื่อกี้ปรับไปแค่แป๊บเดียว เจอป่ะนั่น
ไม่เจอ
18 คนอ่ะค่อยๆนวดค่อยๆนวดตามเนินไปได้นะ เรื่องสะพานมีไว้นั่น
ไม่อยู่ข้างในเฮีย
เฮ้ยนี่มีรถจอดอยู่นั้น มากูเว้ย
ดูดิมีคนมาปิด
ยังไม่เจอคนตอนนี้กูแต่กูว่ามันน่าจะเดินเตียวเข้าเมืองไปเว้ย สะพานฝั่งใกล้กูไม่มี
เบื่อมันนี่ว่ะ
สะพานไกลก็ไม่มี รอเล่นก็ได้นั้นรอวงหน้าน้อง ค่อยๆเล่นก็ได้ เราเล่นอยู่รอบนอกกันแหละเฮียไม่ต้องเข้าไปหรอก
ไม่เข้าไปอยู่แล้วผม
เออไอเมืองนรกอะ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยนายกูว่ากูจะไปดูเส้นล่างๆว่ะอย่างเงี้ย เดี๋ยวกูเจอคนแล้วกูเรียก เดอะนอตสวัสดีครับกาโต้ อุ้ยเนินนี้สวยจังวะ จำไว้เลยเฮีย เนินนี้ไปนี่ โหสวยจัด
เฮ้ย
เคลียร์มาเล่าฟังพี่นะ
เจอสมอง โหแม่งเข้ามาให้ได้
ยังไม่เจอคนใช่ป่ะมึงอ่ะ
ไม่เจอ
เดี๋ยวพี่ไหลไปเรื่อยๆฝั่งขวาหาคน
มันจะเข้ามาให้ได้พี่ดู
รออะไร โอ้กูว่าในเมืองหมดแล้ว
เฮ้ย ไม่มีคนเลย รอบๆแม่งไม่มีเลยแม่งน่าอยู่ข้างในหมดละ
เออกูขึ้นสะพานมันอะ
สะพานที่เปิดอยู่นะ
เออเปิดดิรอเฮียอะไร ตึกนี้ดูเงียบมากเลยนะ ไอ้เหี้ย18คนไอ้สัตว์16อ่ะจริงปะเนี่ย อ้าว กูโดนแต่เหี้ยอะไร ได้กูรอเล่นวง5ก็ได้เอ้ยกูเจอแล้วนั้น กูว่าใช่
เฮ้ย
ทิกหนึ่งกู
แล้วผมรถจอดพี่
โอ้ยใช่เลย2ตัวโอ้ยเกือบตายกู
ผมรถจอด
มีคนไหมถ้ามีจะขับไป
ไม่รู้ไม่น่ามี ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวถ้าเป็นรถจอด
อยากต้องการคนช่วยไหม
ว้าย
เย็ดลูกมันเนี่ยอยู่ในตึกเหรอ
ไอ้เหี้ยสามตัวมันนอนอยู่ไอ้สัตว์
เอ อ
ไอ้เหี้ย ดุ้งเหี้ย อะไรของมัน ใช้จอที่เจ็ดมือครับตอนนี้วิธีในซูปของซูป กรีด พี่หัวใจวาย
ว่าไงน้อง อีหล่อเฮียอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์
กูมองจอมึงเมื่อกี้กูจะหันไปมองจอมึงกูก็เห็นมึงสะดุ้งแล้วอะ
นอนจะสามตัวไอ้เหี้ย ไอ้เกมผี ใครเบ็ด โอ้ย ขอบคุณหนึ่งเบ็ดครับพี่ชาย กรีดแตกดิพี่ไม่แต่คนติ่มว่ะพี่
หล่อเฮียอะไรอ่ะ
มันมีแต่คนติ่มว่ะพี่บอล
ไอ้นั้นเดี๋ยวดึงแรงก็ได้เอ้ย
พี่ชาย
เอาหัวแล้วนะ
ไม่ไหวว่ะ ตกใจไอ้เหี้ย
อ้าวจะไปน็อกกันเลยที่13ตัวท้ายก็อยู่ในตึกหน้ากูเลย อู้ อู้
มาอะไรอ่ะ พี่คิมตกใจจริงว่ะ
ฮะ
ตกใจจริงว่ะเมื่อกี้
หล่อเฮียอะไรเป็นใครใครก็ตกใจไอ้สัส โอ้นอนพร้อมกัน3ตัวเลยเฮีย
เออก็ต้องนอนเลย
โอ้โหเฮีย
ไม่ต้องรอนะพี่
เดี๋ยวแล้วไอ้เฮีย
ไม่ต้องรอนะไม่เป็นไร
กูตัดเขาไป2แล้ว
ไม่เป็นไร
คุ้มกูแล้ว